โอ้โห นายแน่มาก คุณธันราดาเหรอ ธันราดา โอเค <laughs> ภาษาไม่มีวรรณยุกต์ ลุงก็แย่หน่อยนะครับ ลุงคะแฟนหนู โอ้โห คนคิดถึงแฟนยอดเยี่ยมนะ ยังไม่พอ คนคิดถึงพ่อถึงแม่ ปู่ย่าตายายอากงอาม่า สุดยอดเลยครับ ต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาหิว โอ้ยนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายนึกถึงแฟนดีเว้ย นึกถึงเขาก่อนค่อยมากิน โอเคไหมครับ ไม่ใช่กินแล้วไม่นึกถึงใครเลย แปลว่า รู้ทันทีเลยเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ยินดีด้วยครับ คุณธาราดานะครับ ลุงคะแฟนหนูเท้าบวมไม่หายเลยค่ะ ไปหามดหาแมวแล้วก็ไม่หายบวมมากๆค่ะ แน่หน่อยทำไงถึงจะหาย <laughs> โอ้โห นั่นเท้าบวมเท้าบวมเท้าบวมเท้าไหนเนาะบวมซ้ายขวาไม่เป็นไร มันก็มีสองข้างนะครับ ยืนเขย่งก่อนครับท่าน ยืนเขย่งยืนเขย่งยืนเขย่งคือส้นเท้าส้นเท้าลงปลายเท้าอยู่กับพื้นนะครับ โอเคนะ นั่งเขย่งก็ได้เนี่ย นั่งแบบนั่งลุงนั่งเนี่ยนั่งเก้าอี้ธรรมดาเนี่ยเขย่งบึ้บปับบึ้บปับเสร็จแล้วก็เคาะหน้าขาเอาอุ้งมือเนี่ยเคาะมันจะได้ไม่เจ็บนะ แล้วก็ไปยังเคาะไล่ไปยังตาตุ่มนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็เหยียดขาเข้าไปให้ตรง แล้วก็ขยับลูกสะบ้าที่หัวเข่า ขยับไปขยับมาขยับมาขยับไปขยับไปขยับมานะแล้วทำอยู่แค่เนี้ยไม่ได้มากเลยฮะเดี๋ยวมันจะออกเองฮะเรื่องนี้นะแต่มีข้อแม้นะ ต้องทำอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเสียงของลุงเท่านั้น โอเคไหมเอาเริ่มต้นครับท่านสูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆแล้วทำไปด้วยตามที่ลุงบอกเมื่อกี้นี้ พร้อมๆกับฟังเสียงด้วยฟังใช้สมองท้อฟังแยกดีนะครับ เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยนะกาคุณธาราดาไปบอกแฟนให้ทำนะครับ แล้วก็จะรู้ผลเองนะครับประมาณสักทำเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วจะหายบวมเองนะครับ จบข่าวครับผม